คลิปนี้พามาดูการเก็บน้ำผึ้งนะครับ
เป็นรังแรกของผมนะครับในการเลี้ยงผึ้งโพรงนั่นเอง
ในการเลี้ยงผึ้งโพรงครั้งแรกของผมในสวนยางพารานั่นเองนะครับ มีพี่ๆมาช่วยแนะนำวิธีนะครับโอ้ดูรังนี้นะครับ หลายชั้นเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่เก้าชั้นเลยนะครับ ผมนับดูแล้วนะครับเก้าชั้นเลย เรียกว่าสุดยอดเลย
มาลุ้นดูโอ้ตัวนี้ประสบความสำเร็จครับพี่น้อง
นี่เป็นรังที่สองครับเก็บในวันนี้นะครับนี่รังที่สองครับรังนี้พี่บอกว่าเขาพี่เขาบอกว่าหนักมากๆเลยนะครับในโอ้โหใหญ่มากครับรังนี้สุดยอดเลยนี่นะครับนะก็ยังมีเรื่องต้องปรับปรุงครับ
โอ้ ตัวนี้ได้ครับพี่น้อง
ยังมีมดแมลงเข้าไปรบกวนทำให้น้ำผึ้งน้อยไปสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับนี่ก็ได้มาแล้วเราก็ต้องมีการกรองมีการคัดนะครับอ่าเรียกว่าให้น้ำผึ้งนี่มีความสะอาดสดนี่นะครับ
ระวังลื่นอย่างมาก
นี่รอบสุดท้ายแล้วเป็นรอบที่สามเลยนะครับ
ระวังลื่นอย่างมาก
แล้วเดี๋ยวเราไปกรอกใส่ขวดก็ยังมีกองอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการที่น้ำผึ้งแท้ๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ มีแค่เจ็ดขวดเท่านั้นนะครับ